กลับมาช่วงที่3นะครับเรามาดูความพร้อมของนักเรียนกันบ้างว่าตอนนี้ยืนยันหรือยังครับว่าพร้อมที่จะมาแข่งกีฬาสาธิต รายการของเราเนี่ยอัดเทปไว้นะครับแต่ว่าเรา จะแพร่ภาพก่อนการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคี ครั้งที่ 39 นั่นก็คือ 1 สัปดาห์เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความพร้อมของนักกีฬาน้าติงเนี่ยเป็นคนคุมกีฬาแบดมินตันพร้อมแล้วนะครับสาธิตอื่นพึงระวังไว้นะฮะนักแบดของน้าติงนี่เจ๋งนะ คุยไว้ก่อนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอาจารย์ชัยศักดิ์ครับ
ครับ
อาจารย์ในฐานะที่เป็นผู้บริหารโรงเรียน การแข่งกีฬาเนี่ย Satit Chula มัธยมเฉพาะมัธยมก่อนต้องการเป็นเจ้าเหรียญทองไหมถามจริงเลย
ก่อนจะพูดถึงสาธิตจุฬานะครับผมขอเรียนว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย มีนักกีฬาทั้งหมดเลย มาร่วมเลยทุกแห่งนะครับประมาณ 4,000 คน
4,000 นะ
แล้วก็จำนวนเหรียญที่เข้าชิงชัยทั้งหมด391เหรียญ นะนี่คือทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้ในส่วนของนักเรียนของเราเนี่ยฮะเมื่อถามถึงว่าเราต้องการเหรียญไหมนะฮะตรงนั้นคือปลายทางที่จริงๆแล้วเนี่ย เราต้องการก่อนถึงปลายทางก็คือว่าต้องการว่าให้เรียนทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วม นะฮะ มีส่วนร่วมในการ แข่งขันกีฬานะฮะแล้วเขาใช้เวลาเต็มที่ของเขาเต็มความสามารถของเขาในการเล่นกีฬาการจะได้เหรียญเนี่ยไม่ได้เหรียญ ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดนะครับแต่ต้องการก็คือความสามัคคีกันในโรงเรียนของเราเองรวมทั้งสามัคคีกับทุกโรงเรียนทั้งหมด21โรงเรียนด้วย
แต่ว่าเราก็ต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของการเตรียมนักกีฬาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องเป็นเจ้าเหรียญทองแต่ว่าจะต้องจัดให้บริสุทธิ์ยุติธรรมให้มีความ
ฮะ มีมาตรฐาน
มาตรฐานครับ
อันนี้ที่พูดถึงมาตรฐานเนี่ยการแข่งขันกีฬาทุกประเภทเนี่ยเราใช้คณะกรรมการของสมาคมนั้นๆเป็นผู้ตัดสินเลยนะครับ
ไม่ใช่ว่าเอาอาจารย์สาธิตจุฬามาจัด
ไม่ใช่ครับ มีความเชื่อถือได้ในเรื่องของมาตรฐานครับ
คือมาตรฐานการจัดเนี่ยนะครับเหมือนกับมาตรฐานสากลเหมือนกับกีฬากรมพละเราจะไม่ได้เอา นิสิต ที่ยังไม่ได้ผ่านการฝึกอบรมหรืออะไรมาเป็นกรรมการเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้สาธิตอื่นๆเนี่ยสบายใจเรื่องของ กรรมการผู้ตัดสินเรื่องของการตัดสินแล้วก็เรื่องของการเข้ามามีส่วนร่วมนะครับทางอาจารย์สุพรครับโรงเรียนประถมเป็นยังไงบ้างครับ
ได้เรียนให้น้าติงทราบไว้ตั้งแต่ต้นนะคะว่า เมื่อเด็กๆชอบตั้งใจจะมาร่วมกีฬานะคะก็คือ
ประถมอื่นอะ
หมายถึงว่า
ดูแลเรื่องของความ โอเคเมื่อกี้นี้อาจารย์กำลังบอกใช่ใช่
ค่ะของประถมนะคะก็บอกว่าพอเด็กๆเขาชอบกีฬาเนี่ยเขาก็จะมีการสมัครตั้งแต่ต้นๆเลยเขาจะต้องรู้ตัวว่าเป็นปีนะคะเตรียมตัวมาเป็น้ปี
โอ เป็นปีเลยนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการ คล้ายๆผู้ปกครองก็ดูแลอยู่ด้วยก็เป็นการประสานสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองนักเรียนเองแล้วก็ในตัวโรงเรียนอาจารย์ด้วย จริงๆแล้ว เพื่อที่จะทำให้สุขภาพเขาแข็งแรงมากกว่านะคะไม่ใช่ว่าจะ คว้าแต่เหรียญทองหรือว่าจ้องนะคะว่าจะเอาชนะอย่างเดียวคงไม่ใช่ค่ะ
คือเรามีวัตถุประสงค์อื่นๆอยู่แล้วนะครับ อาจารย์พรพรหมในฐานะที่เป็นแม่งาน
ค่ะ
คือ ทางทั้งผอ.ทั้งสองท่านบอกว่าเราก็หวังว่าเด็กได้ร่วมสนุกได้ทำกิจกรรมร่วมกันคราวนี้มันมีเรื่องของที่พักสำหรับเด็กประถมเนี่ยเรามีที่พักให้เขาอย่างไงครับ
ค่ะ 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 ค่ะคือจริงๆที่พักเนี่ยถ้าพูดภาพรวมๆของทุกสาธิตเรามีหอพักของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีความพร้อมนะคะก็ให้เด็กทุกสาธิตรวมถึงเด็ก Satit Chula ของเราทั้งสองโรงเรียนนะคะถ้าเด็กที่ต้องแข่งขันหามรุ่มหามค่ำนะคะกลับบ้านไม่ไหวเราก็มีที่พักให้เด็กเตรียมความพร้อมอยู่แล้วค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งอาจารย์ทั้ง
ทั้งบุคลากรทั้งนักเรียนค่ะ
นักเรียน ถึงแม้ว่าจะอาจจะไม่สะดวกเท่าที่บ้านแต่ว่าเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับที่พักนั้นก็อยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วก็ในบริเวณใกล้เคียง
ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะมีความปลอดภัยนะคะเราก็จะดูแลเรื่องความปลอดภัยมีตำรวจมีรปภ.นะคะดูแลความปลอดภัยเราอยากให้ทุกท่านเชื่อมั่นและเชื่อใจเราวาเราจะดูแลได้อย่างดีค่ะ
อันนี้แน่นอน ครั่บ ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับเห็นว่ามีพิธีมอบ เงินสนับสนุนมีบรรดาสปอนเซอร์เรามีภาพการมอบเงินอะไรหรือเปล่าครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวอาจจะต้อง โชว์มีภาพให้ดูว่าเราได้รับต้องบอกว่าผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็เป็นหน่วยงานสนับสนุนของเราก็คือสมาคม
เมื่อกี้บอกไปทีละขออนุญาตบอกอีกที
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ขออนุญาตแจ้งอีกทีคือสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสาธิตจุฬานะคะ
มอบเงินให้
มอบเงินให้โดยนายกคุณนายท่านนายกศักดิ์ชัยยอดวานิชกับคณะกรรมการก็มามอบเงินสนับสนุนให้เราเนี่ย35
ครับ
ล้านบาทนะคะ
35 ล้านบาทเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะแล้ว
แต่ไม่พอนะฮะแค่35
ค่ะ
ล้านบาทเนี่ยนะติงบอกตรงๆว่าสาธิตจุฬาจัดทั้งทีเนี่ยยังไม่พอต้องมี ที่อื่นด้วย
ค่ะก็จริงๆก็เป็นส่วนสนับสนุนใหญ่ๆนะคะก็มีส่วนสนับสนุนจากสมาคมนักเรียนเก่าในเรื่องของ Organizer พิธีเปิดพิธีปิดนะคะ
ครับ
และเรื่องอื่นๆอีกนะคะจริงๆทุกฝ่ายที่ช่วยเราเนี่ยเราก็ต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็เราจะพยายามขออนุญาตใช้คำว่าเราจะพยายาม ใช้หรือว่าบริหารจัดการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะในการจัดงานครั้งนี้นะคะ
โอ้นี่อาจารย์ณติงพูดแล้วอาจารย์พูดแบบนี้นะอยากจะบอกตรงๆนะครับเมื่อกี้ณติงบอก35 ล้านเนี่ยนะสมองณติงคิดไปทางนั้นเลยเฮ้ยเดี๋ยวเราจัดการทำให้มันยิ่งใหญ่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่พออาจารย์พูดปั๊บเนี่ยอยากจะให้ ท่านผู้ชมหลานๆแล้วก็ โรงเรียนสาธิตอื่นๆได้ทราบว่า อาจารย์พรพรหมแม่งานเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยต้องใช้อย่างมีค่า
ค่ะค่ะ
ใช้อย่างมีประโยชน์ที่สุดกับกีฬาสาธิตเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ที่35 ล้านเนี่ยไม่พอนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไปเตรียมตัวจัดให้มันยิ่งใหญ่เตรียมตัวเรื่องของสนามเตรียมตัวเรื่องของหลายต่อหลายอย่างเพราะฉะนั้นก็มีสปอนเซอร์รายอื่นๆมานะฮะ ช่วงหน้าครับเรามาฟังความคิดเห็น ของนักเรียนสาธิตนะครับว่าเขาอยากจะเล่นกีฬาอะไรในกีฬาสาธิตสามัคคีช่วงหน้าครับ
ขอเชิญพี่น้องชาวสาธิตทุกท่านนะครับ มาร่วมกันส่งกำลังใจแรงใจไปให้กับพี่น้องนักกีฬาชาวสาธิตของพวกเราทุกคนครับ เพื่อแสดงพลังของความสามัคคีของพวกเราชาวสาธิตให้โลกรู้นะครับ สำหรับตัวผมอาจจะไม่ได้ไปร่วมในงานในวันนั้นต้องขออภัยนะครับแต่ว่าจะส่งใจไปอยู่กับทุกท่านครับขอบคุณครับ